สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นวันที่สอง ณ ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราช บรรยากาศที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันนี้มีคณะบุคคลสำคัญและประชาชนจำนวนมากเดินทางมาอย่างต่อเนื่องเพื่อร่วมถวายราชสักการะที่ลานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกจากนั้นนำพวงมาลัยจากการดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงอาทิพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยรองนายกรัฐมนตรีและคู่สมรสนอกจากนี้ยังมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆพร้อมคณะผู้บริหารประกอบด้วยกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมกระทรวงแรงงานและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คณะกรรมการบริหารศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรองค์การมหาชนคณะอาจารย์และผู้บริหารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกนำคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพบกวางพานพุ่มดอกไม้และร่วมลงนามถวายพระพรผู้อำนวยการและเจ้าหน้าที่ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่หกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรคณะอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบโรงเรียนจิตรลดาเลขาธิการสภากาชาดไทยพร้อมผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติคณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศรวมถึงพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งนี้สำนักพระราชวังได้นำแถลงการทั้งสองฉบับมาติดประกาศเพื่อให้คณะบุคคลและประชาชนได้ทราบถึงพระอาการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างใกล้ชิด
จบข่าวในพระราชสำนักค่ำนี้แล้วนะคะดิฉันปาริชาติไตรกวี
ดิฉันปัจจรีสนสินพงษ์พร้อมทีมงานทุกท่านขอขอบพระคุณในการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ